อ่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้เราบ่ได้
แฟนครับบ่าวเอ็ดนะครับ บายพาสนาแก เมื่อนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักนะครับ มีคนมายกย่อยกสะดุ้งนะครับ พุ่นสามสี่สะดุ้งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ก็ได้กับกับพ่อได้อยู่เนาะ น้ำกำลังลงมาครับพี่น้อง
คุณยัง
นี่ครับ มาแตะโดนหรอปะ
โอ้หากะมา
อืม ปฏิแวะเบื้องบ้านนะแกหน่อยอยู่
เออเฮ้ยมันกินว่าไป
อันนั้นปลาซิวนั่นนะ
อืม
ซิวคักอีหลีอยู่หัน
บ่
คุณยายแล้วไปนั่งตกตึกอยู่หัน
อืม
น้ำมันท่านได้ขึ้นหรือว่ามันลงแล้ว
ขึ้นแล้วนี่
ว่า
เออคุณว่าน้ำขึ้นน้ำหลายก็เก้าอ่ะ
โอ้จังน้อยก็มาอีกน้ำเนาะ
อืมฝนตก
แม่น ปึ๊บเอายกแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห โยกก็บ่อยากขึ้น
โอ้มันพอได้เก็บอยู่ครับ
อืม
นะครับพอได้เก็บอยู่นะครับ
เออพอเก็บอยู่ปลาขาวหมุนน้อยนี่นะ
ปะไปยังก่อน
ปลาขาวมุ่นน้อย
ปลาขาวม้นหน่อยนะครับ
เออ
ใส่ใส่ใส่ โอ้ปลาขาวม้นครับ
เออปลาขาวมุ่นน้อยโมเมนปลาขาวใหญ่
ฟังทั้งบน
ไรอะก็หมอป่าเจ้าออกอีกแล้ว
อัน
อัดแม่
อ้าวบ่ปิดของครับ
เออปลาขาวนะคะออกมาตรงนี้นะ ของข้อยก็บนปิดคล้องอ่ะนะ
เต้นเต้นย่อยเอาแหละ
เออเต้นย่อยออกมาได้ ต้องมาตำเราจะไม่ได้กินย้อนได้เลย
เฮ็ดงามันก็ทีเฮ็ดงานมาทีทอดแล้วเจ้าก็ป้อนกันงามัน เอางามันเข็ม ทีเอามือเอาทีนี่เล่น
บ้านหนองเรือทองบ่
เออน้องเรือทองนี่แหละ
โอ
โรงพยาบาลนี่แหละ
้ เจ้าก็อยู่บ้านหนองเรือทองนี่บ่ครับ
จ้า
อ๋อ ทางคุณได้บ่ อยู่ฟังทาง มันก็มาจากนี่ปากทอนมา
บ้านนาแกน้อยนะเจ้าว่าจะไปเบิ่งนะบ้านนาแกน้อย
อ๋อ
ฮะบ่ได้อยู่เลย
ป่าท่านได้มาครับ
โอ้ย
เฮ้อเฮ้อไม่ยัง
มันยังเลย
พาคนไปพาคนไป
อุ้ยแต่ว่าคนเป็นที่สั่ง
พาลูก
อ้า
สิเนาะ
ว
เออ
เออตัวเมื่อกี้อ่ะ
ตกใจหมดครับว่ามันอีหยัง
เราว่าตกใจหมดแล้วว่ามันยังจะดอกเรา
ไปไปเฮ้ยเมื่อน้ำหลานไปเฮ้ย
บ่มี
ฮะมันห้วยหรือบ่
ได้บ่ได้บ่โอ้ยมันบ่มี
จักหน่อยจักหน่อย จักหน่อยพุ่นล่ะครับ
ทำไมมันนวลเลยนะได้ป่าเนาะน้อย เออ
อืม
เฮ้ยน้ำกำลังลงมา
น้ำกำลังลงมาจากภูแล้วครับ จะโยกหอนย่ำไหน
ฮะ
ปากปากคอย
โยกหอนย่ำไหนย่ำแรงพุ่น
จักแล้วมันบ่ ได้กับเมื่อแหละ
โอ้จะแหมมันกำลังสิลงมาอยู่ป่านน่ะมัน
ฮะ ปลาบอก
มันแล่นสวนน้ำขึ้นมาอยู่
อ๋อ เอาบ่ได้มันตัวน้อย ตัวใหญ่
นั่นนะครับพี่น้อง
อ่ามันตัวน้อย
พ่อได้เก็บครับพ่อได้เก็บ ตอนนี้ น้ำกำลังลงมานะครับ น้ำกำลังลงมาปลากำลังห่าว
ออกกำลังหา
เดี๋ยวจักน้อยพุ่นละครับ มื้อนี้ก็นางเอกช่องกับหลายคนอยู่แนมเบิ่งนี่สิถ่ายเอาหมดทุกคนเลยนี่ครับ
บอก โอ้ยในใส่เฮ้ยมาเด้อมาใกล้ๆเด้อคนมองกล้องคนได้น่ะคนกล้องไข่ป่า
ปีปี ปีก่อนปีก่อนพ่อใหญ่นั่นแล้วตึกอยู่นี่ล่ะผมผมเจอได้อยู่
เออได้แล้ว ได้
คนเบิ่งเป็นแสนไม่เอา
เออ
เออ
พ่อใหญ่หยังอยู่ในคลิปผมนี่แหละครับ
โอ้นี่บอก
เราตกอยู่ตึกอยู่นี่แหละผมเจอได้อยู่นี่
อืมอืมจึงได้ปีนั้นนะคนขายได้เป็นพัน
แต่ว่าปะแต่ว่าป่ามันน้ำมันหลายได้ปีนั้นน่ะ
น้ำอะไรไก่น่ะ
เออขายขายปลาซิวได้เป็นพันสองพันคนได้มาตึกมานี่นะอันนี้พันบ่มี
เออ เดี๋ยวกับมีครับเดี๋ยวกับมา คนเบิ่งเราเป็นแสนเนาะผมถ่าย เบิ่งคักเบิ่งเนี่ย
อันนี้บ่มีปลาอันนี้นะนะ
นะครับถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับคุณนะครับ ก็หลายคนอยู่ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกล้องกัน
เดี๋ยวบังต้นไม้แล้วคนดูหน่อยนะเด้อ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกล้องกันอยู่ไกลปานใดผมก็ถ่ายเห็น
ไม้นั่นโอ้ยออกละคนบ่งามบ่จักเข้าดอก
โอ้งามอยู่นั่นล่ะเฮ้อนั่นเด้ได้ปูพร้อม
คนเอาเอาเอาคนงามอยู่ทางหน้าจ้า
โอ้ยบ่งามบ่กล้าออกจากบ้านดอก
แต่ญาติเขาเว่าหนนะ
นี่บ่
ญาติที่ตายนี่ก็รถ
งาม
เพราะว่า
เออถามผู้อยู่เฮือนมึงเปียง แม่นบ่ยาย
ฮะ
แต่ผู้อยู่เฮือนบ่ว่างามก็ตกเฮือนเลยล่ะ เฒ่าข่อยงามบ่บัด นี่ครับพอได้อยู่นี่ครับได้พอกิโลแล้วบ่ยาย
ว่าบ่ถือมันบ่ถือนะเฮ้ยอันนี้นะตะเก้าน้องถืออันนั้นตักเอาตักเอาอันนี้มันบ่ถือ
แม่นครับแต่ก่อน
ถ้าลงมาอยู่พี่พอไม่ได้เห็นป่าแล้วมันขึ้นหอยโขงได้
ลงขึ้นมาเอาหมอยสิ่งที่จับเจ้าฮะ
ไปเจอทีมงานผม สิบห้าศอกฮะสะดุ้ง ท่านนายกได้
อันนี้จะลงน้อยอันนี้นะ
นะครับสะดุ้งน้อยนะครับ
เออจะลงไปสิ
ปักพ่อปักเธอปักพ่อปักถึงมันจะถือก็ไม่ถือ
น้ำกำลังแห้งครับนี่น้ำกำลังแห้งนะ
น้ำมาเต็กได้อันนี้นะตะเก้าไว้หลายทำนี้
เออ
น้ำ
เออน้ำก็หลาย
น้ำกำลังมา
ที่ความตึกป่าใหญ่ก็บ่ได้ อืมจัด
คือ
จัด มีหรือเปล่า
มีครับมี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 
<laughs> นี่นี่นี่
สามตัวท้วน นะครับ ป่ามันกำลังกำลังมาครับป่ากำลังมาพี่น้องครับ <coughs> น้ำน้ำเพิ่งลงมื้อนี้เนาะ
โอ้มัน
ตกเมื่อคืนนี่แหละตกแห้งแห้ง
แม่งแดกคือ ไปเที่ยวในไหนไปเล่าเที่ยวสักวันเนี่ย
ช่วงแรกเขาก็ยกเอาใบไม้ใบไหลออกก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวละเดี๋ยวปลากลับมาแล้วครับปลาซิวนี่เดี๋ยวมันก็ ถ้าน้ำมันถ่วมให้หน้าปั๊บนี่มันสิสวนน้ำขึ้นมาเลยครับ น้ำมันยังถ่วมให้หน้า ปลาอยู่ในหน้าหมดแล้วครับ
ป่าโบราณแล้วบ่ขึ้นภาคใต้ได้ ไปทางใต้ทางอัน
หันนะเดี๋ยว
โอ้มันหลายป่านะ
แม่นบ่
เสียงเลาะเสียงหลายคนมันหลาย
อืม
อันนี้บ่มีอันนี้นะ
ปลาใหญ่เขาเราเรา
ภาคอีสานนะบ่มีป่าภาคอีสานน้ำบ่ท่วมเด้
เรากรีดอะปลาตื่น
น้ำบ่ท่วมดุเลยนะเอ้ยมันเลยบ่มีป่า ให้ตะกร้าตะบุ้งเฮาก็บ่มีน้ำอืม
เอามาไปทางป่านะ
บ่มีน้ำมีไหนฮะบ่คือเขา ฮะ
ป่าไปทางป่าจ้ะ
บ่ได้กับบ่ท้อครับพี่น้องครับ
บ่ใช่
ยกมานี่มาจองทีไว้ก่อนนี่นี่
อืม
เดี๋ยวปลาขึ้นมานี่เดี๋ยว ไปจากนี่บ่ได้ได้ย่าย เขาสิมาญาติหม่องเจ้าเด้ไม่ใช่อันบ้านหน้าแก่หน่อยเราบ่ลุกจากหม่องเลยย่ายแต่เฒ่าน่ะ
บ่
เอาได้หลายหลายเราบ่ลุก
บ่ โอ้
มาแต่แต่ตีสี่พุ่นเนาะผมไปทายบ่ายสามแล้วท่านน่ะอยู่เมียอันผัวมานำก็บ่ไป
อืม
แล้วได้หม่องดีนะอยู่อยู่ต้นน้ำนะครับ ครับ คิวต่อไปครับนางเอก สี่หาคนนะครับที่ถ่ายเอาหมดเลยครับ ดังแต่แท้แล้วพวกเจ้า
โอ้ยมันทึกจะลงมันทึกป่าโคกโคกเจอสิดังอยู่น้องนาอันนี้เพิ่นอาย
อ๋อนี่คือบ่ได้ปลาบ่เป็นหยังครับบรรยากาศนะครับ
โอ้บรรยากาศถ่าย
ที่ท้ายที่เห็นเบิ่งแต่ตาได้ก็
โอ
ก็ได้เบิดปีเนาะ
้ โอ
เฮาต้องเบิ่งตาบ่ได้แบบ
้ โอ
เฮาแบบมี
้
แบบ
อืม
บรรยากาศการทำมาหากินเนาะครับ เงินว่าแฟนคลับ
เขาเจ้าถ่ายออกคลิปอันน่ะโอ้ยก็เว้า
อันอัน
ย่อก็บ่ได้จะลงในป่านะ
ซุมปลาได้
ได้แก้ขึ้น
ซุมปลาได้หลายๆเบื่อแล้วครับ
บ่
เฮาต้องเบิ่งแบบบ่ได้แน่นะมัน้จังอีกอารมณ์นึงครับแม่นบ่ครับแฟนคลับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับเด้อนะครับ
โอ
นี่ครับ การหาอยู่หากิน ของคนอีสานบ้านเฮานะครับนั่น
ฮะบ่ถูก
ได้ตัวสองตัวนี้แหละครับอืม เหลือกินกับแม่นขายครับพี่น้อง
<laughs>
อืม
โอ้โหคิดเลยนะเอ้ย
นะครับ ยายเราก็มาขายของนะครับพี่น้อง ประมาณพุนละจักบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสี่พุนละ น้ำมันลงมาเต็มที่น้ำทั้งผู้
แต่เก้าน่ะน้ำขึ้นฮอดพี่เลยนะไอ้นี่เราบ่ขึ้น
เออ
น้ำมันขึ้นมาฮอดพี่ นี่น้ำยังบ่หลาย จะลงเข้าผลิตแล้วเอาหม้อน่ะ เออน้ำมาเต็ก
มันมองไปแล้วบ่
มาตาสายเฮ้ยปอก
เออชติบอกกันทีไปขายกล้วยอันให้ชะเป็ดบ้านผู้สีเฮ้ยโอ้ชะหม้อบ่ไปขายของว่ามื้อนี้
มา
โอ้คุณยายมาขายของเนาะ
เออเพิ่นมาขายของ
ค่ะไปขายกล้วยค่ะ
ขายกล้วยได้นี่
ขายเป็ดได้
โอ้ขายเป็ดพร้อม
เป็ดบ้านผู้สี
นี่ครับพี่น้อง ขายกล้วยกล้วยเราปลูกเอง
กล้วยซื้อจ้ะ
เอากล้วยซื้อบ่
<laughs> ซื้อให้ยายนะแม่วีละสิบห้าบาท
<laughs> อุตส่าห์ย่องมาปลูกเอง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ
น้ำไหล
ฝนกำลังสิตกนะครับ เอาครับพี่น้องครับ
อันเอาไปฝากพี่ตา
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนนะครับ บรรยากาศ อาจจะบ่ได้ปลาเป็นกอบเป็นกำเพราะว่า น้ำมันเพิ่งลงมานะครับน้ำเพิ่งลงนะครับ สุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคนอยู่นะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณ
ขายของนี่เด้คน
อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
กระปูก็กิน
อ่าน
กระปูก็กินป่าค่อยละบะ
อ่านเออสีชื่ออยู่นะเฮ้ย
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ปลาน้อยเนาะ
เออ
<coughs>